สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการ ซื้อนะครับ SD card หรือ Micro เอส ดี นะครับสำหรับใครที่ ชอบถ่ายรูปหรือ เป็นอินฟูต่างๆนะครับหรือว่าชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับที่จะใช้เก็บบันทึกภาพต่างๆนะครับหรือวิดีโอต่างๆนะครับวันนี้นะครับเรามีวิธีการสังเกตนะครับสำหรับ sd card ของแท้และของจริงนะครับบางคนนะครับ เคยสั่งมาหรือช็อปออนไลน์มานะครับโดย มันเป็นสินค้าที่คล้ายกันมากนะครับ เวลาสั่งมานะครับสมมุติระบุในออนไลน์นะครับในระบบการซื้อออนไลน์นะครับระบุว่า ประมาณนะครับสามสิบสองกิกะไบต์หรือหกสิบสี่กิกะไบต์หรือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดประมาณนั้นนะครับแต่เอามาใช้ได้จริงก็คือหนึ่ง ใช้งานไม่ได้บ้างหรือ ประมาณนะครับความจำหรือความจำไม่ถึงตามที่ระบุตรงหน้า sd card หรือความความจำนะครับไม่เป็นตามที่กำหนดนั่นเองนะครับ เรายกตัวอย่างนะครับเป็นสินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับ เราจะยกตัวอย่างตัวแรกนะครับขึ้นมาเป็นของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ แล้วก็ ขึ้นภาพตัวที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นของกรอบหรือของปลอมนะครับ เราไปดูที่ของแท้กันก่อนนะครับ ของแท้นะครับให้เราสังเกตง่ายๆนะครับ โลโก้ จะชิดขอบด้านล่างนะครับ ตัว ยู แอล ที อาร์ นะครับ Ultra นั่นเองนะครับ แล้วก็สีพื้นสีแดงบนนะครับจะต้องออกสีชมพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ แท้นะครับ แล้วก็มาดูที่ของกรอบหรือของปลอมนะครับ ของปลอมก็คือ โลโก้ตรงกลางนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันจะไม่เหมือนของจริงนะครับ แล้วก็สีพื้นสีแดงนะครับเป็นสีแดงสดเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวอักษรไม่ครบจะสังเกตเห็นตัว A ไหมครับคำว่า เอ หนึ่ง นะครับ สังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ ตัวหนาเกินก็คือตัว I นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหนาเกินพื้นที่มากนะครับ ให้มีการสังเกตนะครับเวลาจะสั่งซื้อนะครับให้ดูง่ายๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับแล้วก็ความคมชัดจะแตกต่างกันมากนะครับสำหรับตัวอักษรนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับตัวอักษรของกรอบ อ่าอย่างเช่นตัว Micro เอส ดี นะครับ ดูนะครับจะเป็นการหนาแล้วก็ หนาเทอะมากกว่ากันนะครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆ มีข้อสังเกตหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม หากใครจะเลือกซื้อ SD card ก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับท่านผู้ชมจะได้ของแท้แล้วก็จะใช้งานได้ตามปริมาณ ความจำที่แท้จริงนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับคลิปนี้นะน่าจะเป็นความรู้แก่ท่านผู้ชมนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งแล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ